โอเค ตอนนี้ข้างหลังนี้ก็คือทีม Thaitanium นะครับ ทีม Thaitanium นะครับ ที่จะวิ่งใน Nike Run นะครับ บี เค เค Run วันนี้นะครับ นี่ทีมของเรา อันนั้นทีม Never Say นะ แล้วอันนั้นทีมอะไรวะ Run พี เค เค ไอ้ Nine Face เออ ก็เดี๋ยวจะดูว่าใครจะวิ่งได้ดีกว่า และนี่คือแอปที่เราใช้นะครับ ตอนนี้ถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ มันก็จะเริ่มวิ่งแล้ว ผมว่าลูกทีมผมเนี่ย เด็ดๆทั้งนั้นเลย ลูกทีมผมแต่ละคนนะครับ วันนี้เราจะชนะใช่ไหม Thaitanium Yeah <laughs> Alright, we ready to run บี เค เค
วิ่งมา หก กิโลครับ สี่ ก็เอ้ย วิ่งมา หก รอบ สี่ กิโล ยี่สิบเจ็ด ถามว่ายังไงมั้ง งั้นงั้น <laughs> ก็สนุกครับผมวันนี้คนก็เยอะก็ยังไงอย่าลืมแฮชแท็กนะครับผม run free thaitanium ent ด้วยถ้าอยู่ในทีมผม wristband อย่าลืม อย่าลืมนะครับ ถึงวันที่ สิบเอ็ด นี้ขยันวิ่งกันนะครับ อย่าเอารองเท้าใส่ขับรถ มันไม่ work ผมเคยลองแล้ว แล้วยังไงเราอาจจะมีโอกาสไปบาหลีกัน ไม่ใช่แค่คุณ ถ้าคุณทำให้ทีมผมชนะ เราไปด้วยกันด้วย เราไปปาร์ตี้ที่บาหลีด้วย See you สิบเอ็ด อย่าลืม
Festival จุดเป้าหมายมันคือทั่วโลก กูน่ะโคตรจะ hustler ที่สุดที่มึงเคย
気違いばりのテンション、東京弁歌普段炎上、俺たちは生粋のパーティーやら。
ตั้งหลายต้องมองมาเธอมาเป็นแกงไม่พอเท่าไร แรง
อย่าบอกว่ารักเลยดีกว่า